สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้กระผม TotSaKan นะครับก็ก่อนหน้านี้ต้องเกริ่นนิดนึงว่าผมได้ไปเห็นคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับของคุณ bie the ska นะครับที่เขาทำเป็นแชมเปญร่วมกับธนาคารธนชาตนะครับก็เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมดูก่อนดีกว่านะ
วันนี้การไหว้ที่ถูกต้องหาได้ ยากแล้ว แค่ขอให้เธอประนมมือเอานิ้วชี้เจอรถวางคิ้วเธอบอกว่าทำไม่ไหวทำไม่ไหวทำไม่ไหวเรื่องแค่นี้เป็นเรื่องธรรมดาการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเรื่องง่ายได้ถ้าหากการไหว้เธอไม่ จำเงินซ้ำด้วยการออกเสียงไทย มันสำคัญไม่แพ้การไหว้ ขอเหอะ ออกเสียงไทยถ้าเธอลังเลแบบนี้มาฟังท่อนนี้ดีๆรอเรือรอลิงรอลิงรอเรือเรือนั่งอยู่ในลิงรอลิงรอเรือรอเรือรอลิงลิงนั่งอยู่ในเรือมันง่ายจะตายถ้าคิดตั้งใจต้องทำได้แน่นอนมารยาหรือกรรมใจมีติดตัวไว้ไม่ตายคิดถูกแล้วเนาะเธอที่หันมาสนใจเรื่องการไหว้และคำไทยคิดถูกแล้ว ประนมมือก้มหัวลงปลายนิ้วจะรดวางคิ้วสองข้าง เงยหน้าขึ้นแล้วยิ้มที่มุมปากอุ้ยน่ารักมาก
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ดูคลิปไปคร่าวๆนะครับก็เนื้อหาคลิปเนี่ยก็จะมาพูดถึงประมาณว่าเกี่ยวกับมารยาทของเด็กไทยนี่แหละที่เรื่องของการยกมือไหว้ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ย มันก็ยังมีอยู่นะถ้าพูดถึงจริงซึ่งเรื่องมารยาทเนี่ยผมมองว่าเด็กไทยไม่ขาดไม่เกิน แต่เรื่องที่ต้องโฟกัสจริงๆครับเรื่องที่มันอยู่ข้างในคลิปของคุณ bie the ska อีกอีกเรื่องหนึ่งนะที่พูดถึง การใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ซึ่งวันนี้เราจะมาโฟกัสไปที่การใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องกันครับก่อนอื่นอยากจะให้เห็นช่วงท่อนฮุกของ เอ็ม วี Music ของคุณบี้นะครับว่าตรงไหน แล้วมันน่าสนใจยังไงมันสำคัญยังไงเดี๋ยวผมตัดไปให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ
รอเรือรอลิงรอลิงรอเรือเรือนั่งอยู่ในลิงรอลิงรอเรือรอเรือรอลิงลิงนั่งอยู่ในเรือมันง่ายจะตายถ้าคิดตั้งใจต้องทำได้แน่นอนมารยาหรือกรรมใจมีติดตัวไว้ไม่ตายรอเรือรอลิงรอลิงรอเรือเรือนั่งอยู่ในลิงรอลิงรอเรือรอเรือรอลิงลิงนั่งอยู่ในเรือมันง่ายจะตายถ้าคิดตั้งใจต้องทำได้แน่นอนมารยาหรือกรรมใจมีติดตัวไว้ไม่ตายรอเรือรอลิงรอลิงรอเรือเรือนั่งอยู่ในลิงรอลิงรอเรือรอเรือรอลิงลิงนั่งอยู่ในเรือมันง่ายจะตายถ้าคิดตั้งใจต้องทำได้แน่นอนมารยาทหรือคำไทยมีติดตัวไว้ ไม่ตาย
เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากได้ดูส่วนหนึ่งในท่อนฮุกของ เอ็ม วี ของคุณ bie the ska นะครับที่โฟกัสเป็นเรื่องของการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องนะครับที่พูดกันสลิ้นพันกันเลยทีเดียวแถมยังพูดใน เอ็ม วี อีกว่าถ้าตั้งใจทำได้แน่นอน ผมเห็นคำพูดตรงนั้นแล้วรู้สึกฮึดขึ้นมานะครับเลยอยากจะมาพูดภาษาไทยให้ถูกต้องและเราจะมาโฟกัสกันในคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งที่คุณบีเขาพูดถึงในคลิปวิดีโอเนี่ยเขาก็พูดถึงประมาณว่าการใช้ลอลอเรือ
รอเรือ
ลอเรือ และลอลิง นะภาษาไทย พูดต้องชัดถ้อยชัดคำถูกต้องชัดเจนชัดเจนนะครับโดยเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาแบ่งเป็นเลเวลนะฮะผมเนี่ยเลเวลอะไรไม่รู้แหละไอเนี่ยระดับกลาง และอันนี้อีกคนนึงเป็นระดับ High Class อ่ะโอเคนะครับเราได้ทำการคัดเลือกประโยคภาษาไทยที่มี เลเวลการพูดที่ต้องชัดเจนมากๆนะแบ่งเอามาหลายเลเวลกันเลยทีเดียวนะครับแล้วเราจะมาหัดพูดภาษาไทยให้ถูกต้องกันในคลิปวิดีโอนี้ครับ คำแรก เราได้คัดเลือกคำว่า เลิกรบ
เอาใหม่ขออีกทีหนึ่งค่ะ
เลิกรบ <laughs> ไม่ใช่ลบแบบยังลบนะเว้ยลบแบบลบสู้รบรบแบบลบ <laughs> คือคือพยายามไม่เข้าใจนะลบลบลาลบลบลาฆ่าฟันเออ
เลิกลบ
เลิกรบ
อ่ะ
แกเขียนนะ
เอาใกล้ละใกล้ละ
ให้ให้กี่เปอร์เซ็นต์นะ เมื่อกี้ถูกกี่เปอร์เซ็นต์นะ
สามสิบเนี่ย
เออ
สามสิบเลยเหรอ
เออ
เอาเอาไททันนี่อ่ะเลเวลกลาง
เลิกรบ
กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะอันนี้
กี่เปอร์เซ็นต์นะอันนี้
ได้นะ
ได้ตี
ได้ตีเอออันนี้ดูของจริงนะของจริง
เลิกรบ
โอ้โห
เย็ดเป็ด
ทำไมมันโหดจังวะ จริงๆผมมีคำพูดหนึ่งที่มั่นใจมากว่ารับงานนี้มาไม่พลาด พูดได้แน่นอนรอเรือรอลิงเนี่ย <laughs> ออกเสียงชัดเจนแน่นอนนะฮะแต่ยังไม่บอกเป็นคำว่าอะไรนะครับคำต่อไป ลงเรือ
เรือ
เรือ
เอออ่ะได้ได้ได้
เฮ้ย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 มามา
เอาเลย
ลงเรือ <laughs> ลงเรือล่องเรือ
ได้ได้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่าตาผมแล้วใช่ไหมฮะ ลงเรือล่องเรือ ไล่เลย
อ่า
ลงเรือ ล่องเรือ
เย็ดเป็ดนึกว่าฟัง YouTube อยู่
สำเนียงเริ่มเหมือนซีดีขึ้นทุกวัน ลงเรือลงเรืออาจจะดูเลเวลกุ๊กไก่เกินไปนะครับ ลากรถ
ฮะ
อะ เอาไว้ดิ
ลาก รถ
ไม่ใช่
รถยนต์น่ะรถยนต์ <laughs> ลากรถ
ไม่ใช่รถอย่างนั้นเอาไหม
รถ
ไม่ใช่
<laughs> แล้วแบบไหนวะ
แบบ
ลาก
รถอะ
รถ
รถ
รถบึ้นบึ้นน่ะบึ้นบึ้น
เออเออเออบึ้นบึ้นเอาออกเสียงบึ้นบึ้นดิ
นั่นไงบื้นบื้นบื้นอะ
เออบึ้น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  ลาก รถ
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 เดี๋ยวเดี๋ยวอังกฤษไม่ต้อง
ลาก
อิงหรือเปล่า
ลากรถ
เออเราลองให้ท่านพูดให้ฟังดู
อ่ะเอาระดับกลางดิ
อ่ะระดับกลางลากรถ
ถูกไหมถูกไหม
เกือบก็ได้อะก็ได้
ก็ได้อ่ะ
อ่ะของแท้ของแท้
ลากรถ
เย็ดเป็ด
รถบึ้นลื่นนะ
ค่ะรถ
เออว่ะใช่ใช่ใช่รถจริงๆด้วย <laughs> ผมว่าเรากลับไปใช้ภาษาพ่อขุนรามกันเถอะ นะ
เป็นไงเป็นยังไง
กรู มรึง
ตุ
เห็นไหมชัด กรูมรึง นี่คำนี้ยากมาก เล่าเรื่อง
หึ
<laughs> ทำไมคนต้องมี acting เล่า เรื่อง
เอาใหม่ขออีกทีหนึ่งค่ะ
เล่า เรื่อง <laughs> มันต้องเซตมันต้องเซตก่อนเว้ย เล่าเรื่อง
น่ากลับไปเรียนกัน
อนุบาลสอนเหรอวะรอเรือรอลิงอ่ะ
ภาษาไทยโคตรเหี้ย
นี่มันยอยักษ์นี่หว่า
เล่าเรื่อง
เยี่ยเฮียเฮียใส่รอเรือเข้าไปได้ครับว่าเฮีย ไอเฮีย ได้อยู่ได้อยู่ เล่าเรื่อง
อ่ะ
เมื่อกี้มันเลือดร้อนไม่ใช่เหรอ
ฟัง
เออ
ฟังไอ้
อารมณ์เลือด
ระดับ
ท่านก่อน
ร้อนเลือด
กลางไอ้กาดตามเคยเล่าเรื่อง
เอ้ยได้อยู่เนี่ย
ทิ้งทิ้ง
เฮ้ยมัน
เมื่อกี้เป็น
ฮะ
พูดได้
เล่าเรื่อง
ทิ้ง ทิ้งทิ้ง
เล่าเรื่อง
เปลี่ยนคำเหรอ
เล่าเรื่อง
เย็ดเป็ดสำเนียงไม่เพี้ยนสิริชัด
ซิริ
ซีรี
ซิริเฮ้ยริ ซิริ เออเออมันพูดได้อยู่
สิริ
ๆลั่นเนี่ย
ซิริมาเอง
ขอเป็นประโยคได้ไหม
ได้ได้ได้เป็นประโยคจัดให้ นี่เลยประโยคเด็ด ทหารราบกินลาบ
เฮ้ยเอาใหม่ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่แล้วเอาใหม่สิ
ทหารราบกินลาบ
เออขอราบขอทหารราบหน่อย
ทหารราบ
ไม่ใช่
ลาบกระดกลิ้นดิรอเลย
ลาบ ทหารราบ
เอาลิ้นตีตรงเพดานปากไว้
เฮ้ยเสียง ไม่ต้องไม่ต้องดูวิธีการออกเสียงว่าออกเสียงยังไงแต่ว่าเสียงมันออกมาแล้วมันใกล้เคียงไง
ไม่
ทหาร
ใกล้เคียง
ราบ
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีนะ
ราบ
ใกล้เคียง
เออ
ราบ
ใกล้เคียงแม่งติดกันไปหมดแล้วอะ
ไม่ใช่มันงงว่ามันไม่ได้เอาลิ้นแค่แตะมันต้อง
ติดกันหมดกระดกลิ้นทุกคำอะ
กระโดดภูเขา
ทหารราบกินลาบ
อ่ะเลเวลกลาง
เออ
มา ทหารราบกินลาบ
เอาใหม่ดิอย่าขำดิเฮ้ย เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ ทหารราบกินลาบ
ถูกป่ะ
ดูเนี่ยถูกไม่ถูกดูเนี่ย
มันมันเป็นเท่าไปอ่ะ
ทหารราบกินลาบ
โอ้มันโกงอ่ะ
เหมือนใช้บอทเลย
มันใช้อินบอท เฮ้อ รู้สึกท้อแท้กับการออกเสียงภาษาไทยอย่างถูกต้อง เป็นคนไทยยากจัง
เป็นคนไทยยากจัง
พวกเรา เล่าเรื่องราว
เย็ดเป็ดโคตรมั่ว
มันเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
จริงดิ
ใช่
พวกเรา
พวก
เล่า
พวก
เรา
พวกเรา
เรา
พวกเรา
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 เขียนไทยเป็นวะรอเรือ
เฮ้ยพวกเรา
พวกเรา
พวกเรา พวกเรา
นี่คืออะไรบ้านใช้แบบว่าเป็นเป็นใช้สิทธิข้าราชการเลยซื้อใบจบให้ลูก
เรา
เลเวลต่ำเลเวลต่ำ พวกเรา
เราเราเรา
เรา พวกเรา
เออ
พวกเรา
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 เรา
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 เรา พวกเราเล่าเรื่องราวร้องเพลง ร้องเพลงลาว คราวชม
ดง
ดง
เออ
เฮ้ยยากขอสักคลิป
เอาใหม่เอาใหม่
ขอสคริปต์อ่านสคริปต์ให้หน่อย
ได้ได้เดี๋ยวพวกเราเล่าเรื่องราว
มันเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยไป
จริงเหรอ
เออ
พวกเราเล่าเรื่องราว
เรื่องละ
เรื่องราว
เออ
ร้องเพลง เพลงเพลง
เพลง
ร้องร้องเพลงลาวคราวชมดง
เพลง
ดง
โอ้
พวกเรา
โคตรแย่ skill ภาษาโคตรแย่
จากที่ฟังมานี่ยากมากๆอะไรนะพวกเรา เล่าเรื่องราว ร้องเพลงลาว คราว
คราว
คราวชมดง
แย่
เออ
ใช่ไหม
อีกทีอีกที
ใช่
ข้างล่างอ่ะเขียนชัดๆอ่านข้างล่าง
ไหนข้างล่าง
ข้างล่างไง
พวกเราเล่าเรื่องราว ร้อง
อีทัดกลับไปเลเวลศูนย์
ร้องเพลงลาวคราวชมดงโอ้
กี่คะแนน
นี่
โห
กี่คะแนน
สิบ
สิบเลยเหรอ
สิบเหรอ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบ สิบ
สิบ สิบ
เอ้ยของจริง
นี่เอาดิเอาส่งสคริปต์ให้เดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดดูว่าของจริงจะพลาดหรือเปล่า
อ่า
พวกเราเล่าเรื่องราว อะไรวะ
ยังไม่พลาดแต่ว่ายังจำไม่ได้
เอาใหม่ได้ไหมคะ
เอาใหม่เอาใหม่
พวกเราเล่าเรื่องราว ร้องเพลงระ
ผ่านแล้ว
อีกทีฮะอีกที
พวกเราเล่าเรื่องราว ร้องเพลงลาว คราวชมดง
อืมมันต้องอย่างนี้
มันก็ยังไม่พลาดเนอะมันมันพลาดแต่แบบมันอ่านมันก็ยังไม่ผิดเพี้ยนเลยอ่ะ ไม่ได้หรอก
จะยอมไหม
เรามีคำหนึ่งที่เรามั่นใจว่าเราพูดได้ แต่เราจะเก็บไว้เป็นท่าไม่ตาย
เธอไม่ตาย
นะฮะ นี่เลย คุณครูรับรอง รองวิชาท่าภาคเพียร เรียนเลิศจริง
มันเป็นมันเป็นตัวรอเหมือนกันหมดเลยอะ
จริงเหรอ
เออ
ครูรับรอง
ครู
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 ครู ครูรับรอง รับรองมันรอเรือนี่หว่าครูรับรองไม่ได้ รับ รับรอง
เดี๋ยวต้องการตัวช่วย
ลองรอลิงไหมเหรอเอ้ยรอ
ตัวนี้จะ
รับรองไงรับรอง รับรองสถานะอะไรแบบเนี้ย ครูรับรอง ลองวิชา ถ้าภาคเพรียน เรียนเลิศจริง
เพี้ยนนี้
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้นะ ครูรับรอง รองวิชาถ้าภาคเพรียนเรียนเลิศจริง
ผ่านหมดเลยนะ
ว่าผ่านเถอะผ่านผ่านไปให้เออ
ผ่านไปคนอื่นใช่ไหม
อ่า
ท้ายสุดเลย
เอิม ครูรับรองลองวิชา
เสียงสั้นๆนะเพื่อน
ถ้าภาคเพียร
เสียงสั้นๆนะเพื่อน
โอเคครับขอใหม่ขอใหม่รอบนี้แก้ตัว ครูรับรองลองวิชาถ้าภาคเพียร เรียนเลิศ <laughs> พันอีกแล้ว เลิศจริงครับผม
มาดูของจริงกันบ้างดีกว่า ว่าประโยคจะพลาดหรือไม่
ครูรับรอง ลองวิชา ถ้าพากเพียร เรียนเลิศจริง
เย็ดเป็ด
Wow.
โอ้
โอ้โห
คุณทำได้ยังไง คุณไม่พลาดเลย
แม่ต้มสิริให้กิน
แม่ต้องจะได้กิน
กินฟิลิทุกวัน นะ มาถึงคำถ้าไม่ตายคำที่ผมมั่นใจว่า ผมพูดไม่ผิดเพี้ยนแน่นอน เดี๋ยวต้องเตรียมตัวก่อน มันอาจจะแบบเพดานปากมันอาจจะชนกัน หรือแบบว่าริมฝีปากมันอาจจะติดกันทำให้เสียงเพี้ยนได้ <coughs> คอไม่โล่งก็ทำให้เสียงเพี้ยนได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาละ
เออเออ
คำไม่ตายของผมก็คือ
วอร์มวอร์มก่อนไหมวอร์มก่อนไหม
ไม่วอร์มไม่วอร์มของแท้เลย กะหรี่ กี่คะแนน
ฮะ
ถูกไหม
ขออีกทีเลยขออีกทีชัดๆหน่อย
อีกทีอีกที
กะหรี่
มันยังไม่ชัดอะ
กะหรี่
เออได้ได้ได้
เห็นไหม
หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ
หกสิบเลยเหรอกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ลองใส่ feeling feeling ใช่ไหมกะหรี่
เหมือนแบบ เหมือนแบบ
กะหรี่
ไอ้แย่เหวอ
แล้วเสียงถูกไหมถูกไหมเมื่อกี้
ฮะ ถูกไหมถูกไหมฮะผู้เชี่ยวชาญว่าถูกไหมฮะ
อ่ะขอแบบ
อ่ะขอของจริง
โกรธใครอยู่อะไรเงี้ย
ต้องต้องโกรธมา
ไม่ต้องโกรธไม่ต้องโกรธเอาแบบออกเสียงธรรมดา
กระรี
อีกทิ้ง
กระรี
ด่ากูเหรอ
ชัดนะ
กระ
เอาใหม่เอาใหม่กระกระ
กระ กะมีลอลิงเอ้ยรอเรือ
เออว่ะมันต้องมีกระด้วยนี่หว่า
มี
เออเขาอ่านออกเสียงเป๊ะมากกระรี
นี่จะไม่ตายแล้วเนี่ย
โคตรอ่อนเลย
นี่ถ้าไม่ตาย
โคตรดรอป
โคตรแย่
กระรีไม่ได้ กระ กระรีไม่ได้ กระ โอ้ เป็นคนไทยนี่ยากจังเลยวะ เออ ไปต่อไม่เป็นแล้ว ขนาดถ้าไม่ตายยังโค่นล้มแชมป์ไม่ได้
แชมป์เก่งเกินไปฮะ
แชมป์เขาเก่งเกินไปจริงๆอืม เอาเป็นว่า ผมต้องล่ำลาขอเวลาไปฝึกภาษาให้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับส่วน ก่อนจะล่ำลากันไปก็ฝากคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะว่าอ่า ไอคลิปวิดีโอนี้ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็พอดีว่าเหมือนได้รับแรงบันดาลใจขึ้นมาจากอ่าแคมเปญแคมเปญที่ทางคุณ bie the ska เขาทำ เอ็ม วี Music นะครับร่วมกับทางธนชาตธนาคารธนชาตนั่นแหละนะครับว่าเออเป็น เอ็ม วี ที่แบบ เหมือนออกมาพูดถึงมารยาทของเด็กไทยที่แบบว่าไม่ค่อยยกมือไหว้กันซึ่งตรงนั้นผมมองว่าเฮ้ยเด็กไทยยังมีอยู่ที่แบบว่าเดินเจอกันแล้วก็แบบยกมือไหว้กันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่แบบว่าเจอไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะแต่ว่าเรื่องที่เรามาโฟกัสกันในคลิปวิดีโอนี้นะคือ การพูดออกเสียงไทยให้ชัดเจนถูกต้องนะครับก็ประสบความ สำเร็จ
จำจำเล่นเหรอ
สำเร็จครับสำเร็จ
สำเร็จสำเร็จสองคน
สำเร็จ
เหมือนต้องกลับไปเรียนอนุบาลหนึ่งใหม่เลยฮะ
ผมเชื่อว่า น้องๆที่ดูอยู่ต้องตั้งใจเรียนนะครับเดี๋ยวเป็นแบบนี้
ก็ว่างๆก็ลองฝึกออกเสียงลองแบบเปิดดูออกเสียงฝึกกันดู
แล้ว คุณผู้ชมจะประสบความสำเร็จ
อืม
สำเร็จ
อืม อืม
สำเร็จ
อืม
สำเร็จ
โอ้ยพอเลิก